สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมฟาร์มนะครับผมฟาร์มสิบเก้านะครับวันนี้ อาจจะมีเสียงไก่นิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้ผมอัดคลิปตอนกลางวันนะครับปกติผมจะอัดคลิปตอนกลางคืนนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาเจ้าหกล้อเดก้าคันนี้นะครับไปวิ่งกากมันนะครับผมไปวิ่งกากมันส่งลงมันนะครับ เออนี่แหละนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับเป็นเดก้าสามสองศูนย์นะครับผม โอเคเอ้ยเดก้าสองเจ็ดศูนย์ดินี่นี่นี่เดก้าสองเจ็ดศูนย์นะครับตัวนี้ เป็นรถหกล้อดำนะครับผมนี่ ต่อเขาเรียกอะไรนะต่อกระบะขึ้นนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นกากมันก่อน นี่ภายในประมาณนี้นะทุกคน ไปครับ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นกากมันที่ไอ้โรงแป้งก่อนนะทุกคน โรงแป้งเราอยู่ใกล้ๆนะฮะ <laughs> โอ้รถไฟรถไฟมีรถไฟมาด้วย นี่เห็นไหมอยู่ใกล้ๆเอง โรงแป้งโรงแป้งนะครับ นี่เป็นไง กากมันครับกากมัน นี่อันนี้ก็เป็นเด็กไอ้ล็อกกี้เรานะ ล็อกกี้ผมมาจอดไว้ <laughs> ยังไม่ได้เอากลับเลยครับมีคนขับ วันนี้กากมันเขาสั่งมาเยอะนะครับผม เขาสั่งแค่นิดเดียวนะครับ นี่ขึ้นกากมันก่อนครับทุกคน ขึ้นกากมันโอ้โหแม่ง ดูดิทุกคนแม่งใส่โคตรโหดอ่ะดูดิ โอ้โหไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันบั๊กนะทุกคนไอ้ตรงนี้มันบั๊กนิดนึง ไม่เป็นไร โอ้โหครับทุกคนดูดิ อันนี้กากมันนะครับ <laughs> ใส่ซะล้นกระบะเลยครับ โอ้โหสุดยอด เดี๋ยววันนี้เรามีกี่เที่ยววะวันนี้น่าจะสองเที่ยวไม่สองเที่ยวก็เที่ยวเดียวประมาณนี้นะ โอ้ถ้ามีเสียงไก่ขันก็ขออภัยด้วยเด้อทุกคน วันนี้บ้านพี่มันเลี้ยงไก่ชนนะนะ ปกติพี่จะอัดคลิปตอนคืนไง มันไม่มีเสียงไก่ใช่ไหมตอนคืนไก่มันนอนแต่ว่า ตอนนี้คือมันไก่มันไม่นอนเลย <laughs> ไปครับเออเดี๋ยวพยายามเล่นให้สมจริงแล้วกัน ไปครับนี่เป็นไงภายในโคตรเฟี้ยว เดก้าเดก้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันจะไม่ค่อยสมจริงเท่า Euro Truck นะทุกคน Euro Truck มันจะสมจริงกว่านี้นะ <laughs> โอ้โหไม่ใส่กากมันดูดิ <laughs> สุดยอด สายแบกครับสายแบกแบกสบายแล้วอันนี้อันนี้มันเป็นหกล้อใหญ่นะ เป็นหกล้อใหญ่ ที่แรกว่าจะทำคลิปแบบเปิดหน้าด้วย ทานโทษครับลืมอาบน้ำ <laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> ก็เลยไม่ได้เปิดหน้านะทุกคน ก็เลยแบบพากเสียงไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคไปส่งโรงมันที่เก่าที่เดิมเรานะครับ ไม่รู้ว่าจะจำทางไปได้หรือเปล่านะไม่ได้ไปนานแล้ว <laughs> ออกแต่ต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้ขับแต่รถบรรทุก ขับแต่ยูโรทัก ไม่ได้มาเกมฟาร์มเลย ไอ้ เลี้ยวนี้ปะวะเออใช่ใช่ครับเลี้ยวตรงนี้ โอ้ครับโคตรเท่เป็นไงทุกคน เดก้าเดก้าอย่างสวย เดก้าสองเจ็ดศูนย์นะครับ นี่จำได้เราเลี้ยวแยกข้างหน้านะครับผม นี่เราเลี้ยวแยกนี้นะครับจำได้ แล้วก็ไปเลี้ยวอีกแยกหนึ่ง จำได้จำได้ นี่เลี้ยวแยกนี้ อู้ย เลี้ยวผิดเลี้ยวผิด เลยนิดหน่อย แหมมันหล่อจริงเลยเดก้านี่ เดี๋ยวเราจะวิ่งงานประมาณสองรอบนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอบแรกเราวิ่งกากมัน รอบสองเราก็วิ่งกากมันอีกนี่แหละ <laughs> เออ รอบแรกวิ่งกากมันนะ วิ่งกากมันสองรอบนะครับว่าจะเอาสิบล้อมาใส่นะแต่ว่า เออเขาจ้างมาราคาหกล้อนะครับก็เลย เอาหกล้อมาใส่แทนนะครับ ไปครับไหนว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะ มาถูกทางวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคน นี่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  ถึงแล้วนะครับผมลงมัน ลงมันเล็กๆนะครับไม่ค่อยใหญ่ อ๋อ กี่ตันวะเนี่ย ไหนดูตาช่างดิ โอ้โอ้เลยเลยเลย บอลก่อนเอาไปเราเอาไปขนข้าวนะครับคันนี้ <laughs> ไหนวะ แต่ตาช่างสิบสามตัน โอ้สิบสามตันแปด โอเคครับไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ จริงๆแล้วมันก็เป็นเอ่อหกล้อใหญ่นั่นแหละทุกคนแต่ว่าเอามาทำเป็นหกล้อเล็ก นี่เรามาเทช่องนี้นะครับ กากมันกากมันด่วนกากมันด่วนอ่า โอเค ดำครับดำดำ แหมกากมัน กากมันสวยๆสดๆ <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเรารีบทำรอบนะครับวันนี้เรามีวิ่งงานสองรอบ เราต้องรีบทำรอบนะครับเสร็จไปแล้วเที่ยวหนึ่ง เหลืออีกเที่ยวหนึ่ง อ้าว ไม้การไม่เปิดวะ อ๋อตกใจหมดดูว่าไม้การไม่เปิด จะมีเสียงไก่ขออภัยด้วยนะทุกคน ไก่เยอะจัดนะครับผมเป็นสองร้อยกว่าตัว <laughs> มาช่วยซื้อเอาหน่อยทุกคน ไก่เยอะมากเลย แมนแล้วไหนวะ ทางนี้มันน่าจะไปได้นะทุกคน แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ไปครับด่วนๆครับด่วนๆวันนี้ ด่วนเลยครับ สายด่วนสายด่วน เดก้าคันนี้ผมทำลงเกมบัสแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันไม่มีคอกนะเป็นรถดัม เนี่ยไอ้คันเนี่ยผมแต่งเต็มด้วยนะครับ จริงๆแล้วว่าจะขายยกเจ้าของนะแต่ว่าเอาไว้แจกตอนปีใหม่ดีกว่านะครับไอเดก้าคันที่ผมลงในกลุ่มอ่ะไอคันนี้เลยแหละไอคันแบบนี้นะครับแต่ว่าคันนั้นมันจะแต่งด้วยนะ มันจะแต่งชุดไฟด้านบนนะครับตอนนั้นนะ เฮ้ยเราเลี้ยวไหนวะ อ๋อเราต้องตรงไปนี่หว่า หลงทางแล้วทุกคนหลงทาง เออ ทางหลงทาง นะครับ เกมฟาร์มนี่ขับเลนขวานะทุกคน โอ้ข้ามแม่น้ำลำธาร ไปไว้อีกรอบหนึ่งเว้ยทำเที่ยวทำเที่ยว ช่วงนี้งานไม่ค่อยมีนะครับต้องทำรอบไว้ก่อน กากมันด่วนกากมันด่วน รวดเร็วทันใจครับคนขับตีนผีซะด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนจะมาเดี๋ยววันไหนว่างๆจะมาขุดดินให้ดู ผมสั่งจอยมาแล้วจอยขับแมคโครนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขับแมคโครกันนะวันนี้ โอ้ รู้สึกว่าไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ใช่ไหม เสียงท่อมันไม่มีรอบว่ะทุกคนมันเหมือนแบบวิ่งเกียร์เดียววิ่งเกียร์เดียวอ่ะ <laughs> มันเหมือนแบบว่าวิ่งเกียร์เดียวไปเลยอ่ะ มันไม่มีแบบไม่มีรอบเหมือนรถคันอื่นนะ โอเคครับโอ้โหเบรกล้อลากเลย <laughs> ดูคนขับคนขับโคตรเท่ไงทุกคน เดี๋ยวจัดนะครับ <laughs> ไปครับ ขึ้นกลางมันต่อ กลางมันกลางมัน เอาสิบล้อไปใส่ดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่านะสิบล้อแม่งวิ่งไม่ค่อยออก เวลาบรรทุกหนักๆรถเก่าด้วยธรรมดา ครับทุกคนขึ้นกลางมันแป๊บ โอ้ อัดเหมือนเดิมครับรอบนี้ <laughs> ดูดิ แบกเหมือนเดิมครับผมเออไป กากมันกากมัน กากมันซิ่ง โอ้โหเสียงแต่ เฮียเสียงแต่โคตรโหดหูแทบแตก ป้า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 หลุดโค้งหลุดโค้ง ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ แมนอ้าวแล้วคนขับเป็นไรวะล่ะ ดูดูดูคนขับเป็นไรวะเนี่ย คนขับน่าจะอะไรเป็นไรสักอย่าง คนขับมือเบี้ยวอ่ะทุกคน คนขับบั๊กนะครับดูดิ มือมือมือซ้ายกับพวงมาลัยแต่ว่ามือขวาจะทำอะไรไม่รู้ มาดูไฟแดงไม่ติดแม่งแล้ว เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหาแมปใหม่แมปขุดดินมาเล่นดีกว่าเว้ย เปลี่ยนแนวบ้างนะ วิ่งวิ่งแต่งานนะครับผมไม่ได้ไปขุดดินเลย เออเดี๋ยวเราเปลี่ยนแนวบ้างนะครับไปขุดดินบ้าง อ๋อโคตรเท่เลยทุกคนหัวมันโยกเยกน่าจะนิ่มหน้าดู <laughs> สปริงหัว มีสปริงหัวด้วยรถคันนี้ เดี๋ยวจัด เอ้ยเลี้ยวนี่ นี่โอ้หลุดโค้งหลุดโค้ง <laughs> เกือบหลุดโค้ง เอ๊ะตรงนี้ไม่ไม่มีใครทำนาว่ะเดี๋ยวเราต้องมาซื้อที่ตรงนี้ไว้ทำนาซะแล้วทุกคน นี่นี่ตรงโล่งๆเนี่ย เรามาปลูกข้าวนะวันไหนเดี๋ยววันไหนอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาซื้อที่ครับเงินเราเยอะนะครับผม <laughs> หาซื้อที่ปลูกข้าว โอ้ โดดโดดโดดรางรถไฟไปทีนึง เอาไงลุงโอ้โหขับรถช้าๆจะบีบแต่อะไรเลย โอ้โห ต้องให้บีบแต่อะไรอะ อะไรวะ เจอมนุษย์ลุง <laughs> เจอมนุษย์ลุงครับทุกคน ไปครับ ขึ้นตาช่างอู้อู้อู้ขับเลยตาช่าง เอาปีนแม่งแล้ว <laughs> รอบนี้กี่ตันนะ รอบนี้สิบสามตันเท่าเดิม ไปครับรอบแรกเอ้ยรอบสอง รอบสุดท้ายครับก่อนจบงาน นี่ โอ้ยไก่ก็ขันจังเลย หมดยังวะ โอเคหมดแล้วนะครับผมจบงาน ไปเดี๋ยวเราเอารถไปเก็บก่อน เดี๋ยวเราเอารถไปเก็บ เป็นงานแล้ววันนี้ ไปจอดไว้ที่ลานมันนั่นแหละไปจอดไว้กับล็อกกี้นะเดี๋ยวก็แล้วแล้วก็ลืม <laughs> จอดจอดแบบจอดทิ้งไปเลยอะ ไปไปแล้วครับ รถเฟี้ยว เดี๋ยวคันนี้แจกตอนปีใหม่นะครับ แจกในเกมบัสนะคันนี้ อันนี้ผมแจกในเกมบัสนะครับผม บรรทุกปูน ไม่ใช่มีคอกแบบนี้นะ เป็นกระบะเปล่าๆบรรทุกปูนนะครับ ผมใส่ปูนไปให้นะครับผม เล่นได้หลายระบบเลย ยกหัวได้ ดำได้ แล้วก็เอาปูนออกได้นะครับ เล่นได้หลายอย่าง มีทุกอย่าง มีครบทุกอย่าง กระจก จี พี เอส บอกเลยครับ ปีใหม่นี้ของแจกนี้มีแต่สุดๆอ่ะ เออ รอติดตามนะครับผมปีใหม่ ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดไปจนถึงวันที่สามนะครับ รอติดตาม รอติดตาม สำหรับสายฟรีนะ ใครกำลังรอมอสนะครับผม สายฟรีไม่มีเงินซื้อมอสนะครับ เดี๋ยวรอของแจกเลย ปีใหม่นี้จัดเต็มแน่นอนนะครับผม บอกเลยนะครับ มอสเนี่ย งานขายทั้งนั้นนะครับผม เป็นรถที่ผมทำเองนะครับ เอ่อ รถผมเป็นเจ้าของทั้งหมดเลยนะครับ รถที่ผมจะแจกนะ แล้วก็สำหรับใครที่จะฝากแจกมอสก็ได้นะครับผมรับอยู่ ฝากแจกมอส แต่ว่าช่วงปีใหม่เท่านั้นนะ <laughs> คืนนี้ก็ลงแต่พวกนี้ ไอ้พวกเกมยูโรทักเนี่ย แล้วก็เกมฟาร์ม เอ้ยมีเกียร์เดียวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเกือบ เกือบหลุดสะพานเมื่อกี้ โอ้ยเกือบหลุดสะพาน อันนี้เป็นทางรถไฟวะเนี่ย ทางรถไฟนี่หว่า เอ้ย เสร็จงานเว้ย วันนี้ชิวๆ โอ้โห ไก่เนี่ยก็ขันซะเหลือเกิน ขันได้ขันดีนะ ตอนอัดคลิปนี่ชอบขันตลอดเลย <laughs> ตอนไม่ได้อัดคลิปนี่ไม่ไม่ขันนะ <laughs> น่ะ เห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำ โอเคครับ ไป เราเอารถไปจอดกัน โอ้โห เสียงแต่โคตรลั่น <laughs> อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ในนี่จะเป็นพวกแป้งพวกอะไรหรือเปล่าวะ เออ นะ โอเค จอดนี่แหละนะครับ นี่ เป็นไงบ้างครับ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม วันนี้ก็มาวิ่งกากมันนะครับ สองเที่ยวนะครับผม งานหมู <laughs> งานหมู วิ่งกากมันกับเจ้าเดก้า สองจุดศูนย์ นะครับผม แรงๆไปเลย รถคันนี้ โอเคครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ